เห็นแต่ที่เขาส่ง YouTube ไปให้ดูครับที่ไลฟ์สด
เห็นแต่ในรูปนะฮะ
ครับ ไม่ยุ่งยากเลยครับ
ไม่ยุ่งยากเลย
แค่10 นาทีก็เสร็จแล้วสวยกว่าที่ในรูปอีกครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
โทษนะครับพี่ชื่อพี่อะไรนะฮะ
ไพรัตน์ครับ
ชื่อไพรัตน์นะฮะพี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ระนองฮะ
ระนองโอ้โหไกลมากเลยนะ
ครับ
แล้วพี่รู้ดูจากช่องทางไหนมาถึงรู้จักที่นี่ครับ
ดูที่ YouTube ไลฟ์สดครับ
ลูกค้าดูทาง YouTube แล้วก็ไลฟ์สดมานะฮะแล้วตอนที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อรถเนี่ยลูกค้าเห็นตัวจริงไหมฮะเห็นรถตัวจริงไหมฮะ
เห็นแต่ที่เขาส่ง YouTube ไปให้ดูครับที่ไลฟ์สด
เห็นแต่ในรูปนะฮะโอ้โหถือว่าใจถึงมากนะฮะเห็นแต่ในรูปก็ซื้อได้นะฮะเพราะว่าก็ลูกค้าก็ค่อนข้างมั่นใจว่ารถที่เราก็คือสวยแน่นอนอย่างเงี้ยฮะแล้วคันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่พี่
ครับ ฟรีดาวครับ
ฟรีดาวอ้าวพี่แล้วฟรีดาวแล้วค่าใช้จ่ายอื่นไม่ต้องเสียอะไรหรอครับพี่
ฮะ ไม่ได้เสียอะไรเลยครับ
ไม่เสียอะไรเลยโอ้โหแล้วการบริการที่นี่เป็นไงบ้างครับพี่
ครับ ดีมากครับ
ดีมากนะฮะแล้วเห็นรถตัวจริงแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
สวยกว่าที่ในรูปอีกครับ
โอ้โหสวยกว่าในรูปนะฮะ แล้วเรื่องเซ็นเอกสารเนี่ยเซ็นสัญญาเนี่ยเอกสารยุ่งยากไหมพี่
ไม่ยุ่งยากเลยครับ
ไม่ยุ่งยากเลย
แค่10 นาทีก็เสร็จแล้ว
โอ้ <laughs> ไม่เท่าไหร่ก็เสร็จแล้วรู้ผลแล้วนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะฮะของลูกค้าอาชีพทำอะไรนะครับผม
ทำเกษตรกรนะ
เกษตรกรนะฮะเกษตรกรออกรถไม่ยากเลยนะครับผมเซ็นสัญญาก็
ง่ายฮะ
ง่ายนะครับอันนี้คือจากเสียงของลูกค้าอีกเสียงหนึ่งนะครับก็อันนี้เดี๋ยวต้องเดินทางกลับระนองใช่ไหมฮะ
ครับ กลับแล้วน้องฮะ
ก็ ขอให้ลูกค้าเนี่ยฮะออกรถไปแล้วก็โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับพี่เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมครับสวัสดีครับผม
เดินทาง นะครับ ขอบคุณครับ